โอ้ไวครับ แล้วก็แบบคิดเป็นระบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเร็วมากครับ เป็นคนที่จัดลำดับความคิดเป็นระบบเร็วมาก นี่แล้วก็ คือพร้อม สำหรับผู้บริหารเรื่องนี้เรื่องใหญ่
เซนส์การเมือง เขาเป็นคนที่ มีเซนส์การเมืองหาตัวจับได้ยาก แล้วก็ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่คนในพรรคเนี่ยต้องพึ่งพาตรงนี้ได้ ตัวผมเองเนี่ยเรียนเกี่ยวกับการเมืองการปกครองมา 2-3 ปี เตรียมตัวมาเป็นนักการเมืองมาเป็นเวลานานไอ้เรื่องการเมืองเนี่ยคุณสามารถที่จะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับทักษะ คุณสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับนโยบาย คุณอาจจะรู้เรื่องเกี่ยวกับคุณค่าความเป็นประชาธิปไตยหลายๆอย่างนึงแต่คุณจะสามารถแยกออกได้ว่าคนนั้นน่ะเขามีเซนส์การเมืองหรือไม่มีเซนส์การเมือง และเรื่องพวกนี้เนี่ยมันฝึกกันยากเขาเนี่ยเป็นคนที่มีเซนส์การเมือง ผมพูดมากๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะร้องไห้ แต่ผมเคยบอกกับเขาเลยนะว่า ผมเรียนการเมืองที่ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นต่างประเทศด้วยเนาะแล้วก็เจอนักการเมืองเก่งๆ เจอคนที่กำลังเตรียมตัวมาเป็นนักการเมือง 3 ปีกว่าที่ไปเรียนมาเนี่ยกับทำงานกับเขา2-3 ปีแรกเลยช่วงที่เป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลแล้วเขาเป็นเลขาธิการ ผมว่าประสบการณ์ที่ได้จากเขาเนี่ยมันมากกว่าที่ได้เขายิ่งกว่าฮาร์วาร์ดอะคนนี้
โอ้โห
ยิ่งกว่าฮาร์วาร์ดในเรื่องเกี่ยวกับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ผมอาจจะขายก็คือการเมืองเกี่ยวกับในประเทศไทยถึงแม้ว่าจะสนใจอยู่ในครอบครัวที่เป็นนักการเมืองมาก่อนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไอ้เรื่องเซนส์การเมืองเนี่ยมันอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ยากแล้วผมคิดว่าเขาเป็นคนที่มีตรงนี้แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมต้องคอย พึ่งพาเขามาตลอดเนาะแล้วสุดท้ายก็คือทำงานด้วยกันเนี่ยมันผมกับเขาเนี่ยมันเกินคำว่าเพื่อนร่วมงานไปแล้วเขาเป็นพี่ชาย เหมือนกับว่าเป็นพี่ชายของผมในเรื่องของครอบครัวด้วย มันก็ทำให้ <coughs> เวลาที่อยากจะทำงานร่วมกันเนี่ยมัน เหมือนกับใจกับใจเปิดหาซึ่งกันขาดอย่างเดียวยังไม่เคยขี่คอเขาไม่งั้นก็คงจะเป็นพี่ชายที่แสนดีสำหรับผมแล้วก็สำหรับครอบครัวผม ซึ่งก็คือ ในเชิงการเมืองเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเขาใช้คำว่า family cabinet cabinet ก็คือการตั้งครม.ครม.ครอบครัวสำคัญที่สุดแล้วก็การได้ทำงานกับคนที่คุณเชื่อว่าเป็นคนที่หวังดีกับคุณเป็นเหมือนกับพี่ชายของคุณคนหนึ่งที่มีเซนส์ทางการเมืองสูงแบบเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ดีสำหรับชีวิตผมใครเอาที่ช่วยเขาเช็ดน้ำตาหน่อย
แตกต่างกันเยอะครับ ก็หัวหน้าพรรคก็จะถูกเรียกร้องนะครับ ในแบบที่เลขาธิการพรรคไม่ได้จำเป็นต้องทำนะครับ โดยเฉพาะงานต่อพับลิกดังนั้นเนี่ยงานเยอะมากเลยครับ ผมก็รู้แล้วว่าทำไมเวลาเขาเป็นหัวหน้าพรรคเขา <laughs> ไม่ค่อยมีเวลาให้ผม <laughs> ผมคิดว่าส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าไม่ว่าใครในพรรคผมคิดว่าถ้าเรามีเป้าหมายร่วมกันเนี่ยเอาเป้าหมายส่วนรวมเป็นตัวตั้งเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ ก็อยู่ได้แล้วก็ เมื่อมีความ ได้รับมอบหมายให้อยู่ตรงไหนก็ต้องทำงานอย่างเต็มที่แม้งานหนักก็ ยังมีความสุขกับ